สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Chia Tarot Diaries นะคะ ท่านที่เลือกการ์ดไม่ทันนะคะ ให้ไปที่ Time Stamp ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพลังงานกองที่1นะคะ เขามองคุณยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดู energy ของคุณกันในวันนี้นะ พลังงาน energy ของที่ 1 ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ คุณได้ Nine of Pentacles นะคะ 8 ถ้วยนะคะ Eight of Cups The World นะคะ King of Cups Five of Wands Wholeness นะคะ ได้ 1 เหรียญ ได้10ไม้ก็จริงแต่ก็ได้10เหรียญนะคะ มันก็มีแนวทางของมันอยู่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นความโชคดีนะคะ เป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองได้ในที่สุดนะคะ ถึงแม้จะผ่านอะไรเรื่องราวมามากมายนะคะ หรือจะผ่านสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะรู้สึกดาวๆไปบ้าง ดิ่งๆไปบ้างอะไรเนี้ยกับความรู้สึกนะคะ แต่ว่าชีวิตเนี่ยมันยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ คุณก็อยากแบกหัวใจดวงน้อยๆเนี่ยไปให้ใครสักคนอยู่ดีนะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มันเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะกำลังคิดหรือกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรืออาจจะคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะไม่ได้เหมาะ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The World มันเป็นจุดของการสิ้นสุดความเศร้านะคะ สิ้นสุดของความทุกข์ ความโศก หมดโรค หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สิ่งที่เลือกมา หรือสิ่งที่ตั้งใจจะเลือก หรือสิ่งที่ต้องการจะเก็บไว้ ไม่ว่าจะ ตัดสินใจอย่างไร เป็นแนวทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็จะได้เปรียบในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มองเนี่ยเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้น มันมีไพ่ของสิ่งดีๆที่เหมือนมีนิมิตหมายใหม่ๆ ที่เราอาจจะได้ทำอะไรกับเขาในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็คว้าหยิบโอกาสอันนั้นไว้เผื่อจะเป็นสิ่งที่มันเข้ากับดวงชะตาในช่วงจังหวะเวลานี้จริงๆก็ได้นะคะ จริงๆพลังงานกองนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เก็บกดบางอย่างเอาไว้นะ เก็บกดความรู้สึกหรือสิ่งที่รู้สึกว่ามันคาใจ สิ่งที่มี question ในชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปในการใช้ชีวิต แต่จังหวะเร็วๆนี้จะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองทรัพย์สิน หรือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะคะ ที่บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนงาน ไม่ได้อยู่ในแผนการเลย แต่มันเกิดขึ้นหลังจากใครคนนี้เดินเข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออาจจะได้เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ได้นะ คนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะทำให้คุณเสียใจนะ เพราะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ เขาอยากจะทำให้คุณสบายใจซะด้วยซ้ำ อาจจะมีแนวทางหรืออาจจะมีการพูดคุยที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นราบรื่นขึ้นในเร็วๆนี้ก็ขอให้มั่นใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังมีโอกาสหน้าไพ่กองนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่เข้ามา อยู่ที่ว่าจิตเราจะมีสมาธิตั้งมั่นแค่ไหนในการที่จะหยิบไขว่คว้ารับโอกาสนั้นเข้ามา ไม่เว้นแม้กระทั่งใครคนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะเป็นความรู้สึกที่ดี นี่คือพลังงานของคุณจากไพ่นี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลึกๆแล้วคนคนนี้นะคะ มองคุณแบบไหนกันแน่ มันมีความรักความสัมพันธ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์และเงินทองอะนะคะเข้ามาด้วยแต่ไม่ได้มีความเห็นแก่ตัวใดๆนะเป็น energy ที่อยากเข้ามา support คุณในเรื่องเนี้ยนะถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ คุณคิดในใจว่าเขาจะเป็นที่พึ่งที่พาให้เราได้ไหม หน้าไพ่ก็ขึ้นว่าเป็นที่พึ่งได้นะคะในยามที่คุณเดือดร้อนในยามที่คุณรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจกับบทชีวิตบทนี้เท่าไหร่หรือมีปัญหาอยากจะปรึกษาเขาอะไรเงี้ยคนคนนี้ก็เป็นที่พึ่งที่ดีในการปรึกษาหารือนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มาเยอะแล้วพอสมควรดังนั้นเนี่ยการที่เขามองคุณเนี่ยเขาก็มองคุณด้วยความเอ็นดูนะมองคุณด้วยความใส่ใจนะคะไม่ได้แบบมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นใดๆเลยนะคะที่ดูจากหน้าไพ่ไม่ได้มีปิดบังซ่อนเร้นอะไรเพราะเขาผ่านอะไรมามากพอสมควรแล้วเขายังรู้สึกด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้ของเขาอะในมุมมองของเขาอะจะมีคนจริงจังจริงใจในเรื่องของความรักไหมเขาอาจจะไม่ได้สนเรื่องตรงนี้ก็ได้นะคนคนนี้นะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์ในความรู้สึกความคิดเห็นของเขาอะถ้าดูจากไพ่อะเขารู้สึกว่าเขาน่าจะต้องไปในจุดที่ดีกว่าเดิมให้ได้แต่เขาจะไปได้ไหมหรือคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางความสำเร็จของเขาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูในสถานการณ์ของคุณอีกทีนึงแต่ว่าไพ่ The World มันคุมแถวบนทุกอย่างแล้วว่าทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคทุกอย่างที่กำลังตัดสินใจมีแนวโน้มที่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและนำพาไปสู่สิ่งที่ดีซึ่งมันก็อาจจะแมทช์กับสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้นะคะเธอคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจพอสมควรให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะคนคนนี้ก็จริงจังแหละนะคะหน้าไพ่มันขึ้นในแง่มุมของความจริงจังนะคะแล้วก็เขาอยากมีวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เขาแย่ๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณก็มีโอกาสที่ดีด้วยที่อาจจะได้เข้าได้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้นนะสำหรับคนที่มันดูแล้วห่างเหินเหลือเกินอะไรเงี้ยแนวโน้มช่วงจังหวะเนี้ยจะเข้าใกล้กันได้มากขึ้นนะคะใกล้ชิดหัวใจกันได้มากขึ้นอีกนิดนึงอีก step หนึ่งเพราะว่ามีไพ่สี่ไม้ตรงเนี้ยบอกเลยว่ามันจะมีความก้าวหน้าแหละนะคะมันมีความก้าวหน้าถึงแม้ว่าความชัดเจนนะมันอาจจะต้องรอในมุมมองของเขาแต่ว่าเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจชีวิต เป็นคนที่ใส่ใจชีวิตเป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่สามารถที่จะ นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้มีความตั้งใจเขาเห็นตรงนี้ของคุณมากๆเพราะว่าไพ่เงินทองขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไพ่โอกาสค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวเขายังมีสิ่งที่ยึดติด ยังมีสิ่งที่หวงแหนเช่นพื้นที่ส่วนตัวนะคะหรือมีความรู้สึกบางอย่างส่วนตัวที่ยังเก็บไว้ในใจอาจจะเป็นคนเก่ายกตัวอย่างนะอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจก็ได้นะคะมีมากมายก่ายกองที่เขาคิดอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรสำคัญไปมากไปกว่าการเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตใหม่นะคะเชื่อว่าคนคนนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านความทุกข์ผ่านความเสียใจ ผ่านความผิดหวังมาเยอะ โดยที่บางทีเรามองภายนอกเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาคิดมากพอสมควร พยายามแบบหาคำตอบให้กับตัวเองพอสมควรนะคะ ประมาณนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ความเข้มแข็งเท่านั้นนะคะ ที่จะผ่านจุดตรงนี้ไปได้ หรือที่จะผ่านด่าน หรือทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าไปได้ ต้องมีความเข้มแข็ง ต้องใช้สติปัญญาเป็นตัวนำนะคะ บางทีการดื้อดึงหรือการดื้อรั้น หรือการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันชัดเจนโดยเร็ววันเนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับความสัมพันธ์หน้าไพ่นี้ อาจจะต้องเป็นลักษณะที่ ปรึกษาหารือค่อยๆผ่านมันไปทีละด่าน ผ่านมันไปทีละ step อันเนี้ยจะช่วยได้มากสำหรับความสัมพันธ์นี้นะสำหรับใครที่คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหาจุดตรงนั้นยังไม่เจอนะคะฉันจะบอกว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยในอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขานะมีแรงดึงดูดถึงการละคุยในเรื่องราวที่เป็นปัญหาที่เคยเกิดมาแล้วจากชีวิตของคนทั้งคู่อ่ะแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ประมาณนั้น คุณต้องทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อย สิ่งที่ ไพ่แนะนำนะคะก็คือความปรองดองนะคะ ความกลมเกลียว ความเห็นอกเห็นใจ ความ empathy ก็คือเหมือนความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจนะคะ ต้องใช้ความเข้าใจเป็นตัวตั้ง แล้วคุณจะได้ทุกอย่างมาแบบอัศจรรย์มากๆ wholeness นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมาจากความตั้งใจความพยายามนะคะ แล้วก็ เมื่อเขาเห็นความพยายามของคุณตัวเขาก็พยายามด้วยเช่นกัน เขาไม่ได้มองคุณด้วยสายตาที่ไม่ชอบนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่กองนี้เป็นสายตาที่มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวหรือมี attitude หรือมีความคิดคล้ายๆกับเขาเลย คล้ายคลึงนะคะ สามารถไปต่อได้สบายๆนะคะสำหรับ energy กองนี้กองที่ 1 ค่ะ สวัสดีพลังงานกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคุณนะคะ ในวันนี้เขามองคุณยังไงนะคะ โอกาสและแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เปิดอกให้ดูแล้วนะคะ ความจริงใจ ความชนะชัยชนะความสำเร็จนะคะ จุดจบของความขัดแย้ง ความกดดันจะมาลายหายสิ้นนะคะ เท่าที่ดูกองนี้เป็น energy ส้มนะ นี่มันส้มรักพ่อหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ส้มขึ้นมาเฉยนะคะ เป็น energy ส้มนะคะ เป็นชาวกองส้มนะคะ ก็ energy ขึ้นนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์มีแนวโน้มมีความสุขสูงมากนะคะ มี Three of Cups นะ Hierophant Ace of Cups โอ้โห มันชัดมากนะ ความสุขแช่มชื่นนะคะ เขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็นคนที่น่าเอ็นดูนะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่สามารถที่เขาจะปรึกษาหารือได้ คนคนนี้เขาเปิดอกคุยกับคุณได้เลย ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ เขาสามารถเปิดอกเปิดใจบอกคุณได้ทุกอย่างนะคะ ขอแค่คุณคลิกกันแค่นั้นเอง ถ้าคุณไม่คลิกกันนะคะ มันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วสำหรับหน้าไพ่นี้ แต่อันนี้มันเป็นจุดที่คุณต้องคลิกกันนะคะ แล้วก็คุณรับรู้ดีว่าเขามองคุณด้วยสายตาอันอ่อนโยนอบอุ่นนะคะ เชอคิดว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานแห่งความ สมดุลนะในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันเป็นความสุขที่เอ่อล้นนะคะ คือคุยกับคนคนนี้แล้วอ่ะนะคะมันจะรู้สึกเบาสบายนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย ไม่รู้สึกมีอะไรต้องกังวลหรือผิดหวังนะเป็น energy ที่ดีนะคะ เป็น energy ที่สดชื่นมากๆนะคะ มีความหมุนเวียนของพลังงานอะที่ส่งถึงกันอะค่อนข้างสูงนะ มีการส่งและรับพลังงานกันได้ดีสำหรับคนคนนี้ พลังงานของเขาเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จนะ เท่าที่เชอดูนะคะ ขอแค่คุณ support ทั้งเขาทางด้านความรู้สึกสักหน่อยอ่ะ มันก็จะส่งผลให้คุณและเขาเนี่ยเติบโตไปในความสัมพันธ์นี้ได้สำหรับใครที่อยู่ในจุดที่เป็นจุดรักสามเศร้ารักซ้อนนะจุดที่มันกดดันอึดอัดมีแววที่จะจบกับตรงนั้นนะคะ เสียที จะไม่ต้องไปยืดเยื้อกับความสัมพันธ์แบบนั้นอีกเท่าที่ดู เพราะว่าเชอจะบอกว่ามันมีแรงดึงดูดด้านใหม่ คนที่ได้พลังงานกองนี้นะคะ คุณจะเอาชนะในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องได้ break through นะคะ คือเอาชนะความจริงได้ เอาชนะสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันแบบเป็นปฏิปักษ์กับความคิดเหลือเกิน จริงๆ ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยนะ ไม่ได้อยากเกิดความรักซ้อน ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ แต่มันมีเอง คือมันขัดกับใจเหลือเกินนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี manifest อันใหม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นแรงดึงดูด เป็นพลังงานด้านใน เป็นพลังงานด้านจิตวิญญาณโดยแท้ ที่จะปรากฏว่าคือความแรงของทางด้านบุญกุศลนะของคุณนะมันแรงมากกว่า ที่คุณจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมันแน่นอนสำหรับใครที่ชนะมาแล้วนะคะ ผ่านมาได้แล้วก็บอกเลยว่ามีจุดที่เป็น turning point สามารถไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าชัดเจนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย ตอนนี้ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์น่ะยังอยู่แบบทรงๆ แต่ก็เป็นทรงที่มีความสุขสำหรับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ แต่สำหรับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนคุณจะเอาชนะนะคะ break through ก็คือเอาชนะฝ่าฟันผ่านมันมาได้ ความสำเร็จรออยู่ ทุกอย่างจะเคลียร์ เพราะว่าคุณโฟกัสในจุดที่คุณมีจุดยืนอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันเป็นด้วยเวรด้วยกรรมหรืออะไรก็ตาม มันออกมายากเหลือเกิน มันไม่ได้แบบทำง่ายนะคุณเชอแค่ดีดนิ้ว รู้ว่ามันไม่ดี รู้ว่ามันแบบมันไม่ใช่ แต่มันยังออกมาไม่ได้นะคะ มันยังเป็นจุดที่แบบว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากความรู้สึกอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะมันก็ต้องรอให้ความรู้สึกมันเบาบางลง หรือมีความรู้สึกอื่นๆ ที่เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะแบบชัดเจน เราอยากจะมีชีวิตวิถีชีวิตที่ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเราแบบในใจเรามันไม่ต้องการหรือต่อต้านนะคะ มันก็พร้อมที่จะเผชิญ พร้อมที่จะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้นะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามวาระนะคะของมัน แต่เชื่อมั่นใจว่ากองนี้มีแนวโน้มว่าหลายๆคนน่ะ ถูกพัดพาไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าแล้ว หรือกำลังแบบได้หลุดออกมาจากอะไรแบบนั้นแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหน่อยดีกว่า เราไม่ขอพูดถึงคนที่ไม่ดีนะคะ เราขอพูดถึงพลังงาน manifest ที่คุณดึงดูดเข้ามาใหม่นะคะ ว่าคนคนนี้นะคะจะมีแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง และเขามองคุณยังไงนะคะ Empress นะคะโอ้ถ้าคุณหลุดมาได้นะคะ วิถีชีวิตหรือสิ่งเรียบง่ายสิ่งดีงามนะคะ เรียบง่ายแต่สวยงามเป็นของคุณนะคะ อันนี้คือเพียวคือความบริสุทธิ์นะคะ ความอิ่มอกอิ่มใจ ความสุขสมอารมณ์หมายในสิ่งต่างๆ มีคนเมตตาเอ็นดูนะคะ แล้วก็มีคนสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะ คนคนนี้จะมองคุณด้วยความอ่อนโยน มีสายตาที่อ่อนโยนกับคุณนะคะ แล้วก็เชอคิดว่าคุณเนี่ยเป็นเสมือนคนที่เขาอาจจะขาดไม่ได้เลยด้วยซ้ำสำหรับแรงดึงดูดใหม่นี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับกอง2ชัยชนะของคุณนะคะ ไปให้มันถึงตรงนั้นแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จนะ กับใครสักคนที่คุณดึงดูดมาแล้วนะคะ ตรงเนี้ยสิ่งที่เชอเห็นก็คือว่าคนคนนี้ที่เป็นพลังงานใหม่นะคะ ที่จะดึงดูดเข้ามาเนี่ย คนคนนี้จะมองว่าคุณอะสามารถปลดล็อกในหัวใจเขาได้แทบทุกจุดเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณผ่านเรื่องราวที่มันไม่ดีต่อใจมามากพอสมควร แล้วก็เข้าใจชีวิตพอสมควรจนมาเป็น The Empress ที่มันเป็นความบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้นะคะ พอคนคนนี้เขาเข้ามาเขาเลยเหมือนกับให้คุณได้เห็นจุดอ่อนเขาเลยอะโดยที่คุณไม่ต้องแบบมานั่งศึกษาอะไรเกี่ยวกับตัวคนคนนี้เลย แล้วคุณก็สามารถแก้ไข จุดอ่อนของเขาได้ คุณมีไพ่ The Hierophant ตรงนี้มันเป็นเหมือนคนที่รู้ธรรมะแล้วอะนะคะ คนที่รู้แจ้งเห็นชอบนะคะ ในสิ่งที่มันดีในสิ่งที่มันควรจะทำอะไรเงี้ย คือมีสติปัญญาที่เป็นระดับสูงขึ้นมากแล้ว เพราะว่าผ่านชีวิตผ่านตรากตรำผ่านวิกฤต ผ่านทั้งสุขและทุกข์มามากพอสมควรจนถึงขั้นที่แบบว่า เข้าใจแล้วว่าความสุขตัวเองอยู่ตรงไหนอะนะคะ มันเหมือนเป็นจุดที่คุณน่ะเคยหยุด stop นิ่งกับตัวเองนะคะ แล้วก็โอเคหายใจแล้วพร้อมจะไปต่อ คือมันผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดที่ fail หรือจุดที่รู้สึกแย่ คือการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่บอกเลยมันเป็นเหมือนแบบมันมีจุดที่คุณ pause ไปนะ หมายถึงหยุดนิ่งไปนะคะ แล้วก็อาจจะแบบอยู่ในจังหวะภวังค์หรืออะไรก็ตาม แต่ตอนนี้คุณปล่อยให้มันแบบ letting go อ่ะ คือฉันพร้อมที่จะไปข้างหน้าแล้ว ขอเป็นแรงดึงดูดที่เหมาะสมกับฉัน ฉันพร้อมที่จะเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็เป็น energy ที่แบบว่าคนนี้เชอคิดว่าแนวโน้มนะลักษณะของคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็น manifest ดีๆ ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ดูภายนอกนะคะ อาจจะดูแล้วเหมือนมีอายุ ถ้าสำหรับบางคนบางพลังงาน แต่ข้างใน inner มีความเป็นเด็กอยู่นะคะ ซึ่งมันจะเข้ากับคุณได้ค่อนข้างดีนะมันมีความเป็นเด็ก มันมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียทำให้คุณแบบไม่เบื่อเลยในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีโจทย์ในชีวิตมาช่วยๆกันแก้ไข เป็นประมาณนั้น เป็นลักษณะสไตล์นั้น ซึ่งกลายเป็นว่ากับคนเก่าอ่ะ คุณตีโจทย์แก้ไขไม่ได้สักที ไปทางไหนก็ติด ไปทางไหนก็ตัน แต่กับคนเนี้ย เชอมองว่าคุณน่ะ สามารถแก้ไขได้ทุกโจทย์ที่เขามีอ่ะแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรร่วมกันนะมันจะช่วยกันได้ดีมากเลยเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ชัดมากนะคะช่วยกันได้ดีช่วยกันได้อย่างลึกซึ้งเหมือน กัลยาณมิตรดีๆเลยอะนะคะแล้วมันส่งผลทำให้คุณ happy นะเหมือนรู้สึกว่า ตัวเรามีค่ากับเขาแล้วตัวเขาก็มีค่ากับเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นนะคะจากความไว้วางใจเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นจากความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อถือความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์เป็นลักษณะประมาณนั้นคนคนนี้ใกล้มาถึงหรือยังนะคะถ้าใครยังไม่เจอเดี๋ยวเปิดให้ว่าใกล้หรือยังแต่ไพ่ความสุขคุณขึ้นแล้วเชอคิดว่าคุณใกล้แล้ว Chariot นะคะกำลังเดินทางโอ้โหไพ่สุดยอดมากนะคะกำลังเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามพายุข้ามเขตแดนดินใดแดนดินหนึ่งที่จะมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ The Chariot เดี๋ยวขอดูบทสรุปคำแนะนำอีกสักหนึ่งใบนะคะว่างั้นคุณควรปรับสมดุล energy ของเรายังไง energy นะคะเชื่อพูดเสมอสำหรับการเปิดไพ่นะมันต้องมีการปรับ energy อยู่แล้วนะคะต่อให้เราไม่ได้ดูไพ่เราต้องมีการปรับสมดุล energy เราให้อยู่ในสมดุลที่ดีที่สุดถ้าใครได้ศึกษาเกี่ยวกับจักระหรือศึกษาเกี่ยวกับพลังงานดึงดูดหรือใดๆก็ตามนะคะมันจะต้องมีการปรับพลังงานเพื่อให้เข้ากับพลังงานในปัจจุบันของตัวเองเสมอนะคะเพราะว่าบางทีคุณรับอะไรมามากจนเกินไป ตัวพลังงานของคุณมันอาจจะรับไม่ไหวนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ความสุขก็เป็นด้วยเช่นกันบางทีรับความสุขมามากจนเกินไปในใจอาจจะคิดนะคะเอ๊ะฉันมีความสุขมากไปหรือเปล่านี่ตัดพลังงานตัวเองนะคะหรือมีความทุกข์เยอะๆนะคะแล้วก็รู้สึกมันดิ่งนะคะมันเหมือนแบบชีวิตฉันจะไม่มีความสุขเลยเหรออ่ะนี่ตัดพลังงานตัวเองแบบเนี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเชอถึงบอกว่าเวลาเจอไพ่กองดีๆหรือได้เจอพลังงานใหม่ๆก็ปรับสมดุลปรับสมดุลปรับยังไงมีสตินะคะมีสมาธิพยายามเอาตัวเองมาอยู่ตรงศูนย์รวมจิตใจก็คือหัวใจนะคะจิตของตัวเองนะคะหรือถ้าใครรู้เรื่องจักระแล้วก็ลองฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วลองเปิดจักระของตัวเองดูนะคะมันก็จะรู้สึกได้นะแล้วมันจะมีความสมดุลมากกว่าแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเปิดรับพลังงานบวกแบบเช่นหน้าไพ่นี้หรือพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะหรือแรงดึงดูดในด้านบุญกุศลได้เร็วได้แรงมากขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่มันเป็นความปรารถนาด้านดีของคุณจะปรากฏค่อนข้างเร็วนะคะ ขอดูคำแนะนำบทสรุปก็คือว่าคุณกับเขานะคะจะลงตัว มากๆในเรื่องของความคิดแง่มุมความคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตคือเป็นธรรมะเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ใจบุญเหมือนกันชอบทำบุญเหมือนกันอะไรแบบนี้เป็นต้นก็เซตพลังงานให้เสถียรนะคะให้ สมดุลเพื่อ รอรับกับ energy ที่เป็น ดั่งกัลยาณมิตรคนนี้นะคะกองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพลังงานกองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ energy ของคุณนะคะ เขามองคุณยังไงนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับ energy ความสัมพันธ์ในวันนี้ พลังงานของกองที่ 3 ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของการไปต่อนะคะ ไปต่อเพื่อพบความสุขความสำเร็จนะ energy ของคุณนะ ได้ King of Wands King of Cups Ten of Cups ชัดเจนมากเลยนะ ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ อาจจะเป็นคู่รักที่ดี เป็นคู่รักที่มั่นคง ช่วยกันเสริม เข้ามาแล้วเสริมภูมิคุ้มกันกันและกัน เข้ามาแล้วเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้ชีวิต เช่น การดำเนินชีวิตต่างๆ จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ จนไปถึงจุดหมายปลายทางที่อยู่ด้วยกัน ถ้าใครเจอแล้วยินดีด้วย เพราะว่าไพ่ขึ้นชัดนะคะ แล้วก็คุณอาจจะก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างมาด้วยกันแล้ว หรือก้าวข้ามผ่านในเรื่องของ ความทุกข์ความเจ็บปวดนะ Emperor ขึ้นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มันยังมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราต้องไปต่อนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะ control ความสัมพันธ์ก็จริง แต่เขารักคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขามีใจที่หวังดีกับคุณนะคะ เขาจึงเป็นแบบนั้น มันถึงเกิดปัญหาบ้างสำหรับบางพลังงาน แต่ว่าเท่าที่เชอดูเป็นการให้ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ดังนั้นเนี่ย การที่มันมี give and take แบบเนี้ย มันคือการให้และการรับที่สมบูรณ์นะ คือจับมือก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เป็นความทุกข์ไปด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีความสุขเท่าที่ดูพลังงานนะคะ แล้วก็คนคนนี้เชอคิดว่าเป็นคนที่เขาอะถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างมันไปจบที่จุดแตกหักหรือจุดสิ้นสุด หรือการทะเลาะเบาะแว้งทำไมถึงคิดว่าคุณทะเลาะกันทำไมถึงคิดว่าคุณอาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบาง energy มากไปถึงน้อยนั่นแหละปัญหา เพราะว่ามี The Tower ตรงนี้นะคะ คนคนนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่อยากให้เรื่องราวจะต้องมีการบาดหมาง การไม่ถูกกัน การเจรจาที่แบบว่าไม่ลงรอยกัน หรือการพูดที่ไม่ถูกหูกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้ตัวดีนะว่าเขาเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปบ้าง ผิดพลั้งไปบ้าง แต่เขาอยากไปต่อกับคุณมากนะคะ อันนี้ทีม Apple เนอะอันนี้ทีมสีแดงปะเนี่ยนะคะ โอ้วันนี้ส้มก็ขึ้นแดงก็ขึ้นเลยเนาะนี่ <laughs> สุดยอดนะก็เป็นการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็สิ่งที่เขามองคุณน่ะตอนนี้เขามองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ balance ทุกอย่างได้เขาคาดหวังกับตัวคุณมากเลยนะคะเขาคาดหวังว่าคุณเนี่ยจะสามารถจับมือเขาและก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันเป็นความร้อนแรงความร้อนรุ่มหรือความร้อนใจหรือความทุกข์ไปได้ด้วยกันเชอมองว่าคนกองนี้เป็นคู่กันแล้วหมายถึงเริ่มคบกันแล้วนะคะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปแล้วอ่ะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนโสดอ่ะคนโสดต้องเลือกกองใหม่นะคะกองนี้สำหรับคนที่เขาแบบมีแล้วนะ นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เท่าที่ดูนะ ให้ความสำคัญกับการงานนะคะ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบทั้งคู่ แต่สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายของคุณชัดเจนก็คือมีเป้าหมายตรงกัน คือความอบอุ่นและความสุขการสร้างครอบครัวเป็นชัดเจนมากๆ เป็นสำคัญนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเป็นลักษณะที่คือตัวเขามีความเป็นผู้นำ เขาเลยมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ balance ได้ดี ไม่ใช่ว่าแบบว่าฉันก็นำเธอก็จะนำ เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณ เขาเลย happy มากนะ เท่าที่ดู เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะคะว่า ความสุขของกองนี้นะคะ เขามองคุณยังไงอีกคะ มีสายตาอันน่ารักบ้องแบวอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง Ace of Pentacles นะคะ 1 เหรียญชัดเจนนะ เขาจะต้องมีของขวัญอะไรมาให้คุณแน่เลยนะคะ 1 เหรียญขึ้นเนี่ย เขาอยากจะตอบแทนนะคะ ความดีของคุณ ตอบแทนความหวังดี ตอบแทนโอกาสที่คุณให้เขานะคะ ได้เติบโตในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์เนี่ย เขายินดีแล้วเขาก็energy ของเขาก็โอเคมากๆอ่ะ เป็น energy ที่อยากไปต่อ Four of Wands นะคะ Six of Swords นะ โห ชัดนะ energy กองนี้นะ ต้องให้เขานะคะ คือพลังงานของเขานะ เขามองว่าจริงๆเขาเนี่ยอยากก้าวหน้ากับความสัมพันธ์แน่เลยเนี่ย มันเป็นพลังงานไปต่อ คือ Four of Wands มันเป็นลักษณะของ energy ที่เปลี่ยน step แล้วอะ step มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ อยู่ในจุดที่เหมาะสมมากขึ้น แล้วก็มีความคิดหรือมี plan มีแผนงานที่อยากจะทำให้มันดีขึ้น ไปจนสุดทางที่เราได้ตกลงหรือเราได้พูดคุยกันไว้อะถ้าคุณเริ่มต้นมากับเขาด้วยการงานนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะ support กันได้ดี ถ้าคุณเริ่มต้นกับเขามาด้วยความรู้สึกล้วนๆ ก็มีความชัดเจนอะในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คือมาด้วยใจมาด้วยหัวใจ แต่ว่าจะต้องไม่ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งเชอคิดว่าเขาอะก็ยังรู้สึกว่าการที่เรารักกันอย่างเดียวอะมันไม่พอมันเป็นลักษณะประมาณนั้น เขาอยากให้มันเคียงคู่เคียงข้างกันไป แล้วเขาก็จะตอบแทนความรู้สึก ตอบแทนความรักของคุณด้วยเช่นกันนะ เท่าที่ดูนะ แล้วก็ตัว Six of Swords กับ The Hermit ตรงนี้มันเป็น energy ที่เหมือนกับตัวเขาเองอะอาจจะเป็นคนนิสัยเสียบางอย่างที่ไม่อยากจะเคลียร์อะไรที่มันเป็นปัญหาเพราะว่าเขากลัวเคลียร์ไปแล้วเนี่ยมันจะไปตกไพ่ใบสุดท้ายก็คือเคลียร์แล้วเดี๋ยวกลัวพังนะคะ ไม่อยากให้พังไปพยายามประคับประคองเพื่อไปให้ถึงจุดเป้าหมายที่เราทั้งคู่เนี่ยได้วาดฝันนะคะ ได้คาดหวังเอาไว้ก็คือเป้าหมายตรงนี้ 10 ถ้วยนะคะ นี่คือความรักล้นใจที่เขาจะมีให้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาที่มีปัญหาเนี่ยตัวเขาเนี่ยมองว่าตัวเขาเองอ่ะจะเป็นคนเหมือนหลีกหนีนะคะ เหมือนหลีกเล้นอาจจะทิ้งคุณไว้ตรงนั้น โดยที่บางทีคุณก็ไม่รู้ เอ๊ะทำไมมีปัญหาไม่เคลียร์ล่ะนะคะ คุณก็รอเขาหน่อย เชอมองว่าคนคนนี้เป็นคนมีเหตุมีผล เขาน่าจะรู้ตัวของเขาดีว่าอารมณ์เขาเป็นประมาณไหนอ่ะ เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบชัดเจนในเดี๋ยวนั้นนะ เดี๋ยวกลัวพูดอะไรไป แล้วมันกลายเป็นไปฝังอยู่ในหัวใจคุณ ไปฝังใจคุณอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นการทำร้ายจิตใจเขา เขาน่าจะคิดมาดีแล้วนะ Eight of Wands นะคะ เห็นไหมว่าเขานี่พลังงานอยากไปต่อนะไพ่คำแนะนำขึ้นนะคะ Eight of Wands คืออยากตอนนี้นะคะ ถ้าอยากจะทำอะไรที่เป็นด้านบวก พลังงานด้านบวก ด้านดีนะคะ ให้ทำกับเขาได้เลยนะ เขามองว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากมี action อะไรบางอย่างให้คุณชัดเจนอะ มากกว่านี้ แต่ว่า ด้วยเหตุด้วยผลกลใดก็ตาม มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะก็ได้ เพราะอย่าลืมว่ามี The Tower ตรงนี้ แล้วคุณก็มีความเป็น The Strength ตรงนี้ด้วย มีความเป็นตัวของตัวเองประมาณนึงอะมีความเป็นแบบว่าถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วอาจจะแบบไปขัดขวางอะไรคุณมากไม่ได้สำหรับบางเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น อาจจะค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เชื่อมองว่าณเวลานี้เขาก็อยากจะ action นะคะ ให้มันชัดเจนกว่านี้ ใครที่ยังไม่ชัดเจนในตอนนี้มีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น อย่างเห็นได้ชัดจากถ้าคุณได้ไพ่กอง3นะคะ และใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว มีความรักที่ดีต่อกันอยู่แล้ว จะยิ่งดีต่อไป continue นะคะ มากขึ้นไปบนเส้นทางที่ทั้งคู่เนี่ยได้ร่วมจิตร่วมใจร่วมแรงกันเอาไว้ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสำหรับ Energy กองนี้นะคะ กองที่ 3 ค่ะ